ยังทิศทางตลาดยังไม่ชัดเจนอันนั้นหนึ่งแล้วก็สองน่าจะตลาดเบาบางอะค่ะเพราะฉะนั้นนัก
อืม
อืม
ลงทุนก็เริ่มถอยออกมาจะเห็นว่าถ้าไม่มี hedge fund ทุบจากวันนี้จนถึงสิ้นปีก็น่าจะอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะฉะนั้นเราประเมินว่าวันนี้เนี่ยแนวรับแรกน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด รับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า และรับที่สามอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ค่ะส่วนแนวต้านเนี่ยวันเอ่อต้านเดิมเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ต้านที่หนึ่งต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมนะครับแล้วก็คุณพวันดูการเจรจา Fiscal Cliff เนี่ยจะสำเร็จไหมฮะอีกสองวันที่เหลือเนี่ย
ก็ต้องต้องดูว่าเขาจะยอมอ่อนข้อกันไหมเพราะเหมือนแข่งทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเองส่วนส่วนทางทางนายถ้าจะเป็นการยอมเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายค้านมากกว่าเพราะว่านายโอบามาเหมือนกับว่าเออเขาถ้าเขายอมเนี่ยเขาจะต้องรัดเข็มขัดเพิ่มขึ้นถ้ารัดเข็มขัดเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีเอ่อโดมิโนอีกหลายตัวที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเอ่อโอบามาแคร์หรือว่า งบอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเพราะนั้นตรงนี้คงจะไม่ง่ายอะค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็
และอย่างที่อาจารย์พูดก็คือว่าถ้าเงินหายไปจากตลาดหกแสนล้านเนี่ยเชื่อว่าหลังจากเปิดปีหน้าโอกาสที่ทองคำจะดีดตัวขึ้นทันทีถ้าไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยต้องมีแต่ตอนช่วงนี้เชื่อว่ายังน่าจะมีการย่ออยู่ค่ะ
อืมยังมีการย่ออยู่นะฮะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นท่านที่จะซื้อทองก็คำนวณกันดูให้ดีๆเพราะคนอยากซื้อทองช่วงปลายปีเยอะฮะคุณประวันครับ
ค่ะก็หลายปีที่ผ่านมาก็ปลายปีจะได้ซื้อทองถูกกันซะส่วนใหญ่นะคะ
อ่าครับก็ล่าสุดทองอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะคะหรือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย
อืม
แปดร้อย บาทเป็นเก้าสิบสี่ตัวและ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เป็น เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ
อืมนะครับ
อืม
ค่ะ
เอ่อก็ทองคำแท่งก็ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ใช่ไหมฮะราคาขายนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมก็อยู่หนึ่งหกห้าห้าถึงหนึ่งหกห้าหกนะฮะอันนี้จากคิโก้นะครับก็ลบลงมา
ค่ะ
สามจุดสามศูนย์ เหรียญนะฮะลงมาเล็กน้อยวันนี้ทองแท่งไทยสมาคมเขาก็ลดลงมาร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้เอ่อแล้ว เอ่อช่วงนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยคุณพวันจะมีข้อแนะนำนักลงทุนทองคำอย่างไรดีครับ
ค่ะก็ยังแนะนำว่าถ้านักลงทุนยังไม่มีอยู่ในมือเลยก็รอจนสักวันที่สามสิบค่อยเข้าหรือรอหลังจากเปิดตลาดมาค่อยเข้าเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวันสุดท้ายของปีหรือวันวันแรกของต้นปีเป็นช่วงที่ทองราคาค่อนข้างถูกแล้วก็
อืม
ถ้า ให้นักลงทุนจับตามองว่าถ้าปัญหาหน้าผาทางการคลังยังไม่สามารถเคลียร์ได้ โอกาสที่ทองคำจะดีดตัวค่อนข้างแรงและสามารถทำกำไรได้ในระยะสั้นประมาณสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะทำได้ค่ะ
อ้าวนะฮะ เอ่อเอาส่วน silver น้องดู silver silver นะฮะ ก็ อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ ผมกำลังให้ดูภาพนะฮะจาก iPad นะฮะก็ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง นะฮะพลาตินัมบวกสิบสี่เหรียญหนึ่งห้าสี่ห้านะครับ โดยสรุปแล้วคุณพวันดูว่าทองคำ ปีนี้เนี่ยนะฮะ จากต้นปีมา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญตอนนี้ราวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นมาร้อยเหรียญเนี่ยแล้วแนวโน้มปีหน้านะครับ สองพันสิบสาม สองห้าห้าหก เนี่ยคิดว่าจะเป็นอย่างไรครับ
คือถ้าสามารถเคลียร์ปัญหาหน้าผาทางการคลังได้ เคลียร์ปัญหาเรื่องปรับเพดานหนี้ได้ ก่อนที่จะถึงดิวก็เชื่อว่ามองปีหน้าก็ยังมองเป็น sideway อยู่ ก็น่าจะเอ่อเป็นรับอยู่ที่สัก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คือ low เดิม แล้วก็ high น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คืออาจจะพฤติกรรมปีนี้เนี่ยมันแยกออกเป็นสี่ไตรมาส ไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยมันเป็นขาขึ้น ไตรมาสที่สองเป็นขาลง ไตรมาสที่สามเป็น sideway ไตรมาสที่สี่ปัจจัยพื้นฐานไม่มีผลกับทองคำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารูปแบบการลงทุนสี่ไตรมาสค่อนข้างต่างกันโดยชัดเจน ดิฉันก็เชื่อว่าปีนี้ก็คงไม่ได้ต่าง ปีที่จะถึงข้างหน้าน่าจะไม่ต่างกับปี เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็คงจะต้องปรับกลยุทธ์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนิดนึง เอ่อ ที่สำคัญก็คือว่านอกจากปัจจัยพื้นฐานที่คอยติดตามแล้วต้องดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างทองคำ ยูโร เอ่อ ยู เอส แล้วก็น้ำมันมีความ เอ่อ สัมพันธ์กันมากแค่ไหน เป็นบวกหรือเป็นลบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ทองคำมีความสำคัญ ความสัมพันธ์เป็นลบกับยูโร นักลงทุนก็ต้อง เอ่อ หันกลับมามองว่ามันตามน้ำมันไหม ถ้าไม่ตามน้ำมันก็ต้องหันกลับมามองปัจจัยทางเทคนิคค่ะ เพราะฉะนั้นต้องปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม อืมครับก็เรียกว่าต้องดูทั้งค่าเงินยูโรด้วยนะฮะแล้วก็ราคาน้ำมันน้ำมันวันนี้ขึ้นมาสี่สิบเซนต์อยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง โดยประมาณนะฮะจาก
ค่ะ
แปดสิบแปดจุดหก นะฮะ
ค่ะ
อ้าวก็เรียกว่าราคาน้ำมันดิบนี่ก็ ไม่ค่อยยอมลงเหมือนกันนะฮะเขาพยายามจะกดให้ลงก็ไม่ลงส่วนเงินยูโรช่วงนี้ เป็นไงบ้างครับ
ก็แข็งนะคะ ก็ค่อนข้างแข็งนะคะ
อืมก็ ล่าสุดอยู่แถวแถว หนึ่งจุดสามหนึ่งแปดห้า นะฮะคุณ
ใช่ค่ะ
ภวันครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เรียกว่า
ก็เรียกว่าทองคำไม่เอาน้ำมันไม่เอายูโรกลับไปไปพร้อมกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งความสัมพันธ์ที่ผ่านมาครั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นลบกับน้ำมันกับยูโรแต่เป็นความสัมพันธ์เป็นบวกกับ ยู เอส เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้รูปแบบนี้เนี่ยนักลงทุนก็น่าจะจับตามองปัจจัยทางเทคนิค อย่างที่ดิฉันเคยกล่าวว่าปัจจัยทางเทคนิคมันหลุดแนวต้าน moving average สองร้อย วัน เราก็มาประเมินว่าจะมีการย่อ ทีนี้ถ้าย่อจะย่อลึกไม่ลึกอยู่ที่ตอนที่ดิ่งลงมาแรงแค่ไหน อย่างปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ใกล้ๆสิ้นปีมันลงมาเกือบร้อยเหรียญก็กลับไปดูของเก่าก็อาจจะมาจากการที่ทองคำย่อลงมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นเวลาแรงดิ่งมันมาแรงมันก็ย่อลึก อย่างปีนี้เนี่ยไฮมันอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ย่อลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการย่อบ้าง แต่ก็ประเมินว่าเอ่อมีความเป็นไปได้ที่น่าจะไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ค่ะ
อืมนะฮะก็ อย่าหลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนั้นตรงนั้นนั้น <laughs> เรียกว่าจุด หวาดเสียวเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วแหมปีนี้ทั้งปีลงทุนทองได้กำไรนิดหน่อยนะฮะ จากเมื่อตอนต้นปีซึ่งลงไปเยอะเนี่ยแล้วปีหน้านี่คิดว่าน่าจะได้กำไรมากขึ้นไหมฮะทองคำนี้
คือถ้านักลงทุนถือครองทองคำระยะยาวก็จะประเมินได้ว่าต้นปีปลายปีชนกันแล้วอาจจะกำไรแค่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านักลงทุนลงทุนในระยะกลางก็เชื่อว่าน่าจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำเนื่องจากว่าแต่ละไตรมาสเนี่ยทองคำมันห่างกันประมาณสัก
อืม
สองร้อยห้าสิบ ยู เอส จนถึง สามร้อย ยู เอส อย่างถ้านักลงทุนต้องปรับกลยุทธ์ในการลงทุนเคยลงทุนเป็นระยะยาวก็ให้ให้เปลี่ยนการลงทุนมาเป็นระยะกลางเนื่องจากว่าเราก็ยังเชื่อว่าทองคำปีหน้ายังเป็นช่วง sideway อยู่เหมือนกับว่า cycle ขาขึ้นมันน่าจะหยุดแล้วก็กลับฐานเป็น sideway สักพักแล้วก็ต้องดูว่าหลังจากหมด cycle sideway แล้วเนี่ยจะเป็นจะกลับมาเป็นไซ cycle ขาขึ้นหรือขาลงอีกครั้งหนึ่งแต่เชื่อว่าภายในปีสองปีนี้น่าจะเป็น cycle sideway ค่ะ
อืมน่าจะ sideway นะฮะ
ค่ะแต่ sideway ก็ดีนะคะเพราะว่าทองคำในในหนึ่งปีเนี่ยมีทั้งขึ้นทั้งลงอย่างอย่างขึ้นสามร้อยลงสามร้อยก็ถ้านักลงทุนเนี่ยปรับกลยุทธ์ในการลงทุนก็เชื่อว่าจะสามารถทำกำไรได้มากกว่าการที่ซื้อแล้วถือครองทองคำยาวเกินนะคะ
แต่ว่า คือ sideway นี่ก็ทำกำไรได้นะฮะแล้วก็ปลอดปลอดภัยด้วยซ้ำเพราะมันไม่ไม่เหวี่ยงแรงนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
เรารู้ถ้ารู้แนวรับแนวต้านที่ดีเนี่ยก็ทำกำไรได้ตลอดทั้งปีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการลงทุนในทองคำไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วซื้อแล้วไปนอนกอดไว้แล้วก็รอให้ทำกำไรต่อไปการลงทุนในทองคำก็ยังคงจะต้องติดตามข่าวสารศึกษาปัจจัยทางเทคนิคเป็นปัจจัยหลักค่ะ
อืมก็ต้อง หัดศึกษาดูกราฟบ้างหลักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะ Technical Analysis นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เอาละครับก็แหมวันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็ปีใหม่อยากให้คุณพวรรณได้อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆทองคำของวิเคราะห์ข่าวร้อนเราด้วยครับ
ค่ะ ก็ขอให้แฟนๆวิเคราะห์ข่าวร้อนทุกท่านเนี่ยมีความสุขเจริญก้าวหน้า แล้วก็ขอให้ปีหน้าประสบความสำเร็จกับการลงทุน ปีนี้อะไรที่ผ่านไปก็ผ่านไปละทิ้งสิ่งที่ดีสิ่งเอ่อสิ่งที่ดีก็เก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ การลงทุนปีหน้าถ้าศึกษาถ้าติดตามดิฉันเชื่อว่านักลงทุนทุกท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ
อืมนะครับแหมขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ
ปีหน้าฟ้าใหม่แล้วก็เช่นกันนะครับพรอันประเสริฐก็ขอคืนแด่คุณพวรรณและบริษัท YLG และพนักงานทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะโชคดีปีใหม่
ครับ
<laughs> โชคดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โชคดีปีใหม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับก็ นั่นเป็นแนวโน้มทองคำนะฮะคือคุณพวรรณก็มองปีหน้าอาจจะ sideway sideway up นะฮะ ทีนี้ sideway sideway นี่สองสามร้อยเหรียญนี่ก็ทำเงินได้ตลอดแหละนะฮะอ้าว
ครับ ใช่ ไม่ต้องถือยาวแต่ว่า
ก็นี้ ถือยาวหน่อย
ต้องหมั่นศึกษาข้อมูลให้ดีนะ
นะฮะ อืมนะฮะ
ติดตามตลาดให้ดี
ครับอ้าวของคุณพิสุทธิ์มีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับก็ ถ้าเกี่ยวกับทองก็คงไม่มีอะไรนะอาจารย์ มีก็เรื่องของปีใหม่เนี่ยเห็นบอกว่า
อืม
ปีนี้เงินจะสะพัดสูงที่สุดในรอบเจ็ดปีนะ
อ๋อหนึ่งแสนล้าน